คาถายันต์เกราะเพชร ประจำทิศตะวันตก พระสัมสัมวิสะเทพะ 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 บทนี้ชื่อ นารายณ์ขว้างจักรตรึงไตรภพ ประจำอยู่ทิศปัจจิม ประจำวันพฤหัส กำลัง 19 สวด 19 จบ เสกพรมร่างคนไข้ให้แข็งแรง ไล่ภูตผีปีศาจดีนัก พระสัมสัมวิสะเทพะ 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 สวดจบ 19 จบ อยู่ยงคงกระพัน สาธุ สาธุ สาธุ